ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ใจโคตรได้ อายุไม่เกี่ยงพร้อมใส่หมดเตรียมจัดหนักสิงคโปร์ประเดิมชิงแชมป์อาเซียน ซัลบาดอร์สั่งเปิดเกมรุกวัยรุ่นช้างศึกใช้วิชาเคลีกเพื่อเป็นแชมป์อาเซียนสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาพูดคุยกันแบบจัดเต็มถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่กำลังจะลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนโดยจะประเดิมสนามเกมแรกนะครับด้วยการพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เวลา หนึ่งทุ่มนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ติดตามกันได้แบบจัดเต็มเป็นอีกหนึ่งรายการที่สำคัญนะครับอย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดนี้ที่ไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยไม่ได้ใช้นักเตะชุดหลักไปเล่นนะครับแต่ใช้นักเตะชุด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ไปแข่งแล้วก็เป็นเฮดโค้ชอย่างซัลบาดอร์ บาเลโรกาเซียที่คุ้นเคยกับนักเตะชุด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า เป็นอย่างดีเป็นเฮดโค้ชนะครับการฝึกซ้อมณตอนนี้เข้มข้นสุดๆและพร้อมแล้วนะครับที่จะลงเล่นเกมแรกพบกับทีมชาติสิงคโปร์น่าสนใจนะครับเกมนี้ถ้าเกิดเราประเดิมสนามด้วยการเก็บชัยชนะได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างสูงอย่างมากจริงๆเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดเรามีผลงานที่ดีสามารถเอาชนะสิงคโปร์ที่เป็นทีมแข็งแกร่งได้เนี่ยมันจะต่อยอดความมั่นใจในการประสบความสำเร็จในรายการนี้นะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักสังเวียนที่จะใช้แข่งขันใน ยู ยี่สิบสาม นัดเจอกับทางฝั่งของทีมชาติสิงคโปร์กันก่อนนะครับโดยทีมชาติไทยเนี่ยจะแข่งกันที่สนามปรินซ์สเตเดียมซึ่งเป็นสนามรองของการแข่งขันรายการนี้นะครับสนามปรินซ์สเตเดียมเนี่ยเขาเป็นสนามแข่งขันของสโมสรวิซาชะ เอฟ ซี ทีมในลีกสูงสุดของลีกกัมพูชานะครับสนามเนี้ยจุคนได้ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งพัน ที่นั่งนะครับพื้นสนามแข่งขันเนี่ยใช้หญ้าใบใหญ่และดินเหนียวที่มีคุณสมบัติทนทานต่อสภาพอากาศนะครับซึ่งจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของฟุตบอลจะทำให้มีความหนืดนะครับรวมถึงนักกีฬาเนี่ยจะต้องใช้พละกำลังเยอะกว่าเดิมในการเคลื่อนที่นะครับแน่นอนเป็นปัญหาพอสมควรแต่ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่กลัวและก็ได้มีการฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเขาก็พร้อมจะเล่นที่สนามนี้เหมือนกันนะก่อนเกมนี้เนี่ยมีหลากหลายประเด็นน่าสนใจนะครับคุณจะได้เห็นซัลบาดอร์ บาเลโรกาเซียคุมทัพอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เราเห็นเขากันในฝ่ายเทคนิคต่างๆแล้วก็เคยคุมทีมชาติไทยชุด ยู สิบสี่ ยู สิบหก ลงแข่งขันคราวนี้ได้เห็นซัลบาดอร์คุมทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ลุยนะครับ ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้นอกจากนักเตะชุด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า จะมากันเยอะนะครับก็ยังมีนักเตะที่มีประสบการณ์ในการไปเล่นชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่มองโกเลียเป็นแกนหลักนะมาจากการท่าเรือก็จะมีในส่วนของอนุศักดิ์ใจเพชรแล้วก็มีสิทธาบุญล่ารวมไปถึงธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็มีธวัชชัยอินประโคนรวมไปถึงชนะพัฒน์บัวพันธ์นะครับก็ถือว่าพร้อมอยู่สำหรับทีมชุดนี้ซัลบาดอร์นะครับยืนยันว่าเขาเนี่ยมีความสุขที่ได้มาคุมทีมชาติไทยชุดนี้และเขาก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับที่อยากจะพาทีมชาติไทย ประเดิมชิงแชมป์อาเซียนด้วยการเก็บสามคะแนนพร้อมกับล้มทีมชาติสิงคโปร์นะครับเขามั่นใจว่าถึงแม้นักเตะชุดนี้อายุจะเป็นรองนักเตะทีมชาติอื่นๆที่เขาใช้ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม แต่ทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็น ยู สิบแปด ยู สิบเก้า เป็นหลักแต่ซัลบาดอร์มั่นใจว่านักเตะชุดนี้พร้อมนะครับไม่กลัวที่จะเจอคู่ต่อสู้ที่อายุเหนือกว่าพร้อมสู้เต็มที่แล้วก็ก่อนเกมนะครับมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของนักเตะหลายๆคนโดยเฉพาะกัปตันทีมชุดนี้อย่างชนะพัฒน์บัวพันธ์นะครับคนนี้เป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาเล่นแนวรับนะครับเขาออกมาชื่นชมซัลบาดอร์ว่าเป็นโค้ชที่มีแท็กติกที่น่าสนใจและซัลบาดอร์เนี่ย รู้ความเป็นนักฟุตบอลไทยอย่างดีเขาเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งในทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ให้อารมณ์แบบมาโน่โพกิ้งในตอนคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับชนะพัฒน์บอกว่าทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการมาที่นี่เพื่อเป็นแชมป์อาเซียนเพื่อต่อยอดให้กับทีมชาติไทยชุดเยาวชนซัลบาดอร์เขาได้คุยกันมาตลอดเขาเป็นโค้ชที่รู้จักนักฟุตบอลไทยแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันมา สามถึงสี่ ปีแล้วสนิทกันสิ่งที่ชอบในตัวของเฮดโค้ชทีมชาติไทยชุดนี้นะครับชนะพัฒน์บอกว่าซัลบาดอร์บอกให้นักเตะทุกคนสู้ไม่อยากให้ทีมตั้งรับให้เล่นฟุตบอลเกมรุกที่ดูสนุกและเขามีแท็กติกที่มาให้กับทีมชุดนี้เยอะมากและเขาก็ซ้อมแบบสนุกอยู่ตลอดทำให้ความเข้มข้นเยอะแล้วก็น่าสนใจซัลบาดอร์ยืนยันว่าทีมชุดนี้จะไม่ตั้งรับและจะยิงประตูคู่ต่อสู้โดยใช้เกมบุกให้ได้นะครับอันนี้เป็นนักเตะ ยู ยี่สิบสาม ที่เขาออกมาบอกซัลบาดอร์บอกว่าห้ามรับรอโดนให้เล่นเกมรุกใส่คู่ต่อสู้นะครับอันนี้คือปรัชญาของทีมชุดนี้ที่กัปตันทีมชาติไทยออกมาบอกนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังเปิดเผยถึงเรื่องของอายุด้วยเขาอย่างที่ทราบรายการในทีมชาติไทยเรื่องของอายุเนี่ยเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับเพราะเราใช้ชุดไม่เต็มแต่ชนะพัฒน์บัวพันธ์บอกว่ารายการนี้มาเพื่อมองถึงแชมป์คิดว่าการแบกอายุเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรื่องใหญ่คือถ้าไม่สู้อันนี้คือเรื่องใหญ่สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆในทีมชุดนี้เนี่ยถ้าอยากเป็นนักบอลอาชีพคือให้ขยันซ้อมอย่าท้ออย่าหมดหวังนักฟุตบอลทุกคนมีโอกาสไม่เท่ากันแต่ขอให้ซ้อมดีและสู้ให้สุดเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาถ้าทุกคนสู้ก็พร้อมชนะได้ทุกทีมนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าการปลุกเร้าของกัปตันทีมชาติไทยคนนี้น่าสนใจสำหรับชนะพัฒน์บัวพันธ์ติดตามให้ดีครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองในทีมชุดนี้รวมไปถึงมีนักเตะอีกหนึ่งคนที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลบุรีรัมย์รู้จักเป็นอย่างดีแล้วก็จะเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติไทยชุดนี้เขาก็คือธวัชชัยอินประโคนนะครับ นักเตะคนนี้เป็นอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมทีมบุรีรัมย์ชุดใหญ่นะครับธวัชชัยอินประโคนเนี่ยเขามีไอดอลก็คือสัสลักไหประโคนนะครับที่ไปค้าแข้งฟุตบอลเคลีกกับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ก่อนจะกลับมาช่วยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ธวัชชัยก็บอกว่าดีใจที่ได้กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งตอนที่เขาไปมองโกเลียเนี่ยก็ได้ประสบการณ์มากมายจากรุ่นพี่ในทีมแล้วก็มีความกระหายที่อยากจะลงสนามเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีศศลักษณ์เป็นไอดอลที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสซ้อมและและก็มีโอกาสได้คุยกันบ้างเพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นดุดันและพยายามวิ่งตลอดและเขาก็ได้พูดถึงการไปเล่นฟุตบอลเคลีกมาทำให้นักเตะพัฒนาซึ่งเขาก็นำวิชาที่ศศลักษณ์บอกเนี่ยมาปรับใช้ในทีมชุดนี้ซึ่งมั่นใจว่าจะช่วยทีมได้อย่างแน่นอนสำหรับธวัชชัยอินประโคนนะครับเรียกได้ว่าให้จับตาดูดีๆกราบซ้ายคนนี้อาจจะเป็นนิวศศลักษณ์ไหประโคนก็เป็นไปได้น่าสนใจนะครับมีความขยันทุ่มเทในแบบฉบับที่ศศลักษณ์ไปเล่นฟุตบอลเคลีกมาเลยอาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดของธวัชชัยอินประโคนนะครับนอกจากนี้นะครับธวัชชัยเนี่ยยังยังพูดถึงการทำงานร่วมกับซาบาดอร์เฮดโค้ชทีมชุดนี้เขาบอกว่าซาบาดอร์เนี่ยเป็นโค้ชที่มีความมุ่งมั่นสูงและเต็มร้อยเสมอในการฝึกซ้อมการสื่อสารไม่เป็นปัญหาเพราะว่านักเตะเข้าใจกันดีอยู่แล้วหวังว่า ครั้งนี้ทีมชาติไทยจะมีผลงานที่ดีนะครับจากการดูบทสัมภาษณ์เนี่ยสิ่งหนึ่งของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ถึงแม้ว่าจะเป็นชุดอายุไม่เต็มเนี่ยแต่นักเตะทุกคนมั่นใจในตัวของซาบาดอร์ บาเรโล กาเซียเฮดโค้ชชาวสเปนชุดนี้เป็นอย่างมากนะครับผมว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยซาบาดอร์น่าจะสร้างความประทับใจให้กับนักเตะชุดนี้และเขาก็รู้จักนักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดีและเขาน่าจะเรียกศักยภาพนักฟุตบอลไทยออกมาได้เพราะฉะนั้นน่าสนใจผมว่านักเตะจะทำตามซาบาดอร์อย่างเต็มที่คราวนี้ได้พิสูจน์แท็กติกและฝีมือของซาบาดอร์ว่าจะดีแค่ไหนนะครับเกมแรกจะได้เห็นและที่จะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับสิบหกกุมภาพันธ์หนึ่งทุ่มตรงนะครับรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดกันว่าจะลงสนามนะครับเอาเป็นคาดการณ์กันก่อนจะไปเดาสิบเอ็ดตัวจริงเลยเนี่ยมันคงจะยากเพราะว่านักเตะชุดนี้ค่อนข้างใหม่หลายๆคนแต่ผมคิดว่าแกนหลักเนี่ยคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นในส่วนของชนะพัฒน์บัวพันธ์จับคู่กับอนุศักดิ์ใจเพชรซึ่งซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักเตะรูปร่างสูงใหญ่อย่างมากนะครับแดนกลางก็นำมาโดยสิทธาบุญล่าและก็มีกราบซ้ายอย่างธวัชชัยอินประโคนรวมถึงคณะคำยกนักเตะจากอัสสัมชัญธนบุรีเป็นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกมลุกนะครับ ส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยแน่นอนนะครับนำมาโดยธีรศักดิ์เผยพิมายผมเห็นฟอร์มการเล่นของนักเตะคนนี้ไม่ธรรมดาและน่าจะช่วยทีมชาติไทยชุดนี้ได้เป็นอย่างดีติดตามนะครับสิงคโปร์ไม่ธรรมดานะคู่ต่อสู้เกมแรกของทีมชาติไทยเขามีอิลฮาฟานดี้นะซึ่งเป็นน้องชายของอิกซานฟานดี้แล้วก็อิรฟานฟานดี้เป็นลูกชายของฟานดี้อามัดก็จะนำทัพสิงคโปร์รวมถึงทีมชาติสิงคโปร์ชุดนี้เป็นนักเตะชุดอายุเต็ม ยู ยี่สิบสาม หลายคนนะครับมีทั้ง ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอายุเนี่ยสิงคโปร์ค่อนข้างได้เปรียบแต่พอลงไปในสนามเนี่ยถ้าเราสู้อย่างเต็มที่สู้ได้อย่างสนุกผมเชื่อว่าเราแบบจะสู้ได้แบบมีโอกาสชนะเหมือนกันก็ให้กำลังใจกันนะครับก็ติดตามกันจะแข่งขันวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับถ้าเกิดทีมชาติไทยชุดนี้มีผลงานที่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะต่อยอดไปใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเอเชียนเกมรวมไปถึงในซีเกม เพราะฉะนั้นก็รอติดตามนะครับผมอยากเห็นรูปแบบวิธีการเล่นของทีมชาติไทยชุดนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงอยากเห็นว่าซัลบาดอร์เฮดโค้ชชาวสเปนเนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าฟุตบอลจะเป็นบอลกับพื้นทำชิ่งหรือจะเป็นแบบบอลแบบไหนอยากเห็นมากๆนะครับเพราะเราเห็นแต่การฝึกซ้อมแต่พอแข่งขันจริงเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยและนี่ก็เป็น อนาคตหลายๆคนของวงการฟุตบอลไทยนะครับก็ติดตามกันให้ดีให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้เพราะว่าโอกาสเป็นแชมป์อาเซียนในรายการนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียก็ถอนไปแล้วรวมถึงล่าสุดเป็นทีมชาติเมียนมาเพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้ของทีมชาติไทยของเราเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปอยู่ที่เราเองถ้าเกิดสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มสามารถมีผลงานที่ดีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้โอกาสเป็นแชมป์ก็มีนะครับแต่ก็ไม่อยากให้นักเตะกดดันว่าจะต้องมองถึงแชมป์อยากให้นักเตะลงไปเล่นแล้วก็โชว์ศักยภาพให้มากที่สุดอยากเห็นรูปแบบการเล่นที่มันต่อยอดและเป็นอนาคตให้กับทีมชาติไทยได้และก็อยากเห็นความใจสู้ของนักเตะทุกคนนะครับก็ให้กำลังใจกันได้ติดตามกันดีๆนะครับผมว่ารายการนี้น่าสนใจจริงๆนะครับเพื่อนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงสำหรับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปีคิดว่าเราจะชนะสิงคโปร์หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมต้องภานุวัฒน์ใน channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ